สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจ จัดทำขึ้นมาให้ทุกท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นนะคะก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ท่านก็รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกหุ้นทุกรอบเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ยี่สิบหกก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่ยี่สิบหกใจให้เด่นเก้าและแปดนะคะวันนี้มาแปด สอง หนึ่ง หก เก้านะคะทุกคนเด่นมาเก้าเนาะพี่น้องเข้าคู่เก้า หก หก เก้านะคะเสียดายแปดมาหลักร้อยพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ เก้ามานะคะทุกคนสี่หลุดหลังจากที่หลุดไปสี่วันเต็มๆนะคะพี่น้องสำหรับลาวสตาร์นะคะ เริ่มมาแล้วพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดมาอีกเนี่ยกับใครเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปรุ่นต่อพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะทุกคนถ้าชอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เด่นนะคะอยู่อยู่ที่ ศูนย์และเก้านะคะทุกท่านค่ะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกคนศูนย์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้านะคะเก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง เก้า แปดค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะคู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านะคะทุกคน คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะ ทุกคนวันนี้ใจชอบศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ทุกท่านสถิติมีเข้ามีหลุดด้วยพี่น้องจ้า ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้าค่ะทุกคนสำหรับห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะ ทุกท่าน ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนด้วยพี่น้อง สวัสดีจ้า